ราดเลยค่ะ
ราดเลยค่ะ
ราดอยุธยาได้ไหม
<laughs> เลยมันไกลไปใช่ไหมแม่ค้าเนี่ย ไข่ปลาหมึกจ้า โอ้ยหญิงทำไมมันใหญ่จังเลยอ่ะ ร้อนๆนะจ๊ะ
ราดเลยค่ะ
ราดเลยค่ะ
ราดอยุธยาได้ไหม
<laughs> เลยมันไกลไปใช่ไหมแม่ค้าเนี่ย งานเมืองหนาวอยุธยานะจ๊ะ
ใส่ถุงไหมครับ
ถือก็ได้ค่ะ
ใส่ถุงไหม
ไม่ใส่ค่ะ เธอไข่เยิ้มๆหญิงเธอดูสิ ไข่ปลาหมึกร้อนๆนะจ๊ะ หญิง เธอดูสิชอบกินไหมเรา นี่ งานเมืองหนาวอยุธยา สุดเลยนะ เพียงเสียงดังมาก รถมา โอ้ย